ที่ห้องประชุมอุดรดุษฎีโรงแรมเจริญโฮเทล นายพยัคฆพลรอดชมพู ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาล เป็นประธานในพิธีมอบประกาศนียบัตร ให้แก่นักเรียนที่จบการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ หก รุ่นที่ เจ็ดสิบเก้า ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีคณะผู้บริหารโรงเรียน ครู ผู้ปกครอง นักเรียนเข้าร่วมงาน นางวิภาพันธ์สุทธิประภา รองผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลอุดรธานีกล่าวว่า ทางโรงเรียนได้จัดกิจกรรมวันอำลาสถาบัน ให้กับนักเรียนที่สำเร็จการศึกษาในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ซึ่งเป็นชั้นสูงสุดของโรงเรียนและรุ่นนี้ถือเป็นรุ่นที่ เจ็ดสิบเก้า มีนักเรียนจำนวน ห้าร้อยสี่สิบสาม คน และเพื่อเป็นการแสดงความยินดีสร้างขวัญกำลังใจให้กับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ที่สำเร็จการศึกษาชั้นสูงสุดของโรงเรียน เพื่อยกย่องชมเชยนักเรียนที่มีความสามารถพิเศษด้านต่างๆ เพื่อให้นักเรียนได้รักและหวงแหนสถาบันของตนเอง เพื่อประสานความรักความผูกพันระหว่างครู นักเรียน ผู้ปกครอง ชุมชน และโรงเรียนอนุบาลอุดรธานี ให้แน่นแฟ้นมั่นคงยิ่งขึ้น ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลกล่าวให้โอวาท ขอให้นักเรียนทุกคนประสบความสำเร็จในการศึกษาต่อ มีความตั้งใจเรียนรู้หาประสบการณ์มาพัฒนาตนเอง ครอบครัว สังคม และประเทศชาติ ที่สำคัญจะต้องมีความกตัญญูกตเวทีต่อผู้มีพระคุณ ทั้งบิดามารดา ครูบาอาจารย์ สถาบันการศึกษา และหาโอกาสตอบแทนพระคุณ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสังคมท้องถิ่นที่เป็นถิ่นกำเนิด นำความเจริญมาสู่บ้านเกิดของพวกเราค่ะ
สุวรรณจักร ดวงเพชร เด็กชายก
รู้ผิดชอบชั่วดี ก่อนจะนอนสวดมนต์อ้อนวอนทุกแจ่มใส แต่ว่าใครน้อใคร มีสุขชั่วนิรันดร พระคุณที่สร้างหมด แนะนำแนวทาง ใจ รักรักเคารพคุณค่าโรคและภัยนำมาแพร่วพาน ใจ รักรักเคารพคุณท่าน คนบุญคำช่วย มีสุขชั่วนิรันดร ให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร